ขี่จยย ขี่จยยเฉียวชนท้ายรถชว2920ลักษณะการเฉียวชนคือ หลบไม่พ้น ผู้บาดเจ็บ อยู่ที่ กลางถนนนะครับยังเคลื่อนย้ายไม่ได้ทำให้รถที่มาหยุดตัว จอยเนื่องกัน ตอนนี้รถสะสมในเส้นทาง เรียกกู้ภัยยัง เรียก ใครเรียก เรียก เขาเฉียวท้ายรถ มีผู้คนมาช่วยกันดูแลหลายฝั่งหลายฝ่าย ผู้สันทัดกรณีก็ลงมาช่วยกันดูแลนะครับ ตอนนี้คอยรถกู้ภัยมีคนแจ้งไปแล้วประสานไปแล้วใช่ไหม ประสานไปยังรถกู้ภัยอ่ะ
ขาพี่ขามีเลือดไหลอยู่ได้เป็นขาอยู่
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นตรวจสอบเบื้องต้นได้ไหม
รถผู้เจ็บเป็นพนักงานคลินิกคนนี้นะคะ2คไข่กเช8349
อันนี้รายงาน สภาพการจราจรและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
Okay. Yeah.